ออเดอร์ที่หนึ่งมาแล้ว ออเดอร์ที่หนึ่งมาแล้ว รอดูผลงาน รอดูผลลัพธ์ ถ้าจะเข้าออเดอร์แบบบวกเวลาก็ได้นะครับ เข้าออเดอร์จุดเดียว บางคนอาจจะถามว่าทำไมไม่เข้าจุดเดียวแล้วก็ บวกเวลาไปสามนาทีห้านาทีเลยก็นั้นก็ได้ อันนี้ผมเข้าเป็นเข้าออเดอร์ให้เป็นแนวทางเฉยๆว่าเข้าแบบนี้ ผลลัพธ์มาเป็นแบบนี้ แต่สมมุติว่าสมมุติว่าผมเข้าออเดอร์หนึ่งห้าสิบเหรียญใช่ไหมครับห้าสิบเหรียญสมมติว่าห้าออเดอร์ก็เป็นสองร้อยห้าสิบเหรียญแล้วเข้าจุดเดียวจากข้างล่างเนี่ยจากตรงจุดเนี้ย พอบวกเวลาสามนาทีห้านาทีไปก็ก็ได้อันนั้นมันก็ไม่ก็ไม่ผิด อ่าคือเรารู้แล้วว่าเออเราแต่เราต้องรู้ว่ามันต้องขึ้นไงออเดอร์ที่สองมาแล้ว เราต้องรู้ว่ามันต้องขึ้นไปถึงไหนถึงไหนไง อ่า แต่ตอนนี้ผมผมเกรงว่ามันจะติดแนวตรงนี้ไงเนี่ย แต่คิดว่ามันจะมันจะไปได้ไปต่อได้อยู่ สองออเดอร์มาแล้ว ออเดอร์ที่สองมาแล้ว อ่าโอเคผ่านแบบนี้ผ่านถ้าขึ้นไป ขึ้นไปเป็น อ่า pin bar แบบนี้นะสวยๆแบบนี้น่าจะผ่าน น่าจะผ่านถึงห้าออเดอร์ คิดว่านะ ผมมีเสียงเอฟเฟกต์ช่างมาทำบ้าน ไปสองออเดอร์แล้วโอเคนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับใครจะไปลอกเลียนแบบผมไม่สงวนลิขสิทธิ์ขอให้รู้ว่าเอออ่ามันเกิด pattern แบบนี้แล้วมันจะไปอนาคตจะไปตรงไหนต่อไปถึงตรงไหน
รอมันมาก่อนเดี๋ยว
อ่าอ่ามาแล้วสาม มาแล้วสามถึงมันแดงลงมาผมก็ว่าผมคิดว่ามันไม่น่าจะมาถึงจุดที่ผมเข้าออเดอร์ไงอ่าเห็นไหมขึ้นไปถ้าแท่งเนี้ยเป็นอ่าเป็นเขียวเล็กอ่าแท่งนี้นะเป็นเขียวเล็กหรือว่าเป็น อ่านั่นมันต้องไปต่ออีกเนี่ย target มันน่าจะอยู่ข้างบนนี่ไง เนี่ยมันน่าจะขึ้นมาถึงเนี่ย ถึงตรงเนี้ย นะ มันเคยขึ้นมาถึงตรงนี้ไง อ่า อย่างน้อยก็มาถึงตรงนี้ได้ปลายไส้เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่าผมคาดการไว้ถูก อ่าเมื่อเช้าผมชนะไปสี่ออเดอร์ เลยมาทำคลิปนี้ให้ดู อ่า อ่าขึ้นมาถึงตรงนี้ด้วยจริงๆด้วย มันขึ้นมาแล้วแต่แท่งต่อไปผมคิดว่ามันจะขึ้นเขียวนะถึงตัวนี้ถ้าจะปิดเป็นเนี่ยแท่งต่อไปมันน่าจะขึ้นไปถึง ออเดอร์ต่อไปอ่ะ ลองดูนะครับ จำไว้นะผมเข้าออเดอร์ครั้งแรกอ่าอาจจะออเดอร์ที่สี่ชนะ ออเดอร์ที่สี่ชนะเข้าออเดอร์แรกแล้วก็บวกหนึ่ง เข้าออเดอร์สองบวกหนึ่งเขาเวลาเราเข้าออเดอร์เราก็ต้องรอย่อด้วยนะไม่ใช่กดมันตึ๊ดๆขึ้นมาอย่างเงี้ยอ่าเราอาจจะแพ้ได้ไหมไม้ที่สองไม้ที่สามอาจจะแพ้ได้อะไรประมาณนี้ไง คือถ้าจะให้ปลอดภัยอ่ะต้องเข้าอย่างสมมติว่าออเดอร์ละห้าสิบเหรียญที่ผมว่าใช่ไหมคุณอาจจะเข้าออเดอร์ละสูงสูง
ย้ายลงมาเลยพี่
สูง
ย้ายมาไว้ตรงนี้ผม
สูงกว่านั้นแล้วก็ไอ อาจจะเป็นออเดอร์แล้วแล้วแต่เท่าไหร่ก็กดเข้าครั้งเดียวบวกเวลาไปสามนาทีห้านาทีนั่นก็ปลอดภัยกว่าแต่แบบเนี้ยถ้าเรารู้ว่ามันจะขึ้นอ่ะมันมันก็มันก็ได้ไงแต่สมมติว่ามันขึ้นมาแบบนี้แล้วเป็นแดงเนี่ยแพ้ได้ไง เข้าใจนะครับ ออเดอร์ที่ห้าเห็นไหมเขาลงมาก็ลงมาไม่ถึงจุดที่เราเข้ามันก็มันก็ชนะไปทั้งสามออเดอร์ไง โอเคจบไปสามออเดอร์ เข้าใจนะครับ